สวัสดีครับ ความรู้ประกันภัยบายผู้กองเอกประกันภัยศรีกรุง 101 ครับ จากที่เห็นในภาพในคลิปนะครับ อันนี้ช่วงหน้าฝนนะครับเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่จะหายห่วงแน่นอนถ้ามี ประกันภัยประเภทหนึ่งนะครับรถทุกคันไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่ารถยนต์เนาะถ้าทำประกันประเภทหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนนะครับ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่คุ้มครองให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าทำประกันประเภทอื่น เช่นประกันประเภท 3 2บวก3บวก อันนี้ต้องซื้อความคุ้มครองเพิ่มนะครับ ถึงจะคุ้มครองกรณีน้ำท่วมให้นะครับ ท่านไหนนะครับอยากจะ ซื้อประกันภัยแล้วคุ้มครองน้ำท่วมด้วยนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับ ที่ผู้กองเอกประกันภัยศรีกรุง 101 นะครับ ช่วงหน้าฝนช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังเดินทางปลอดภัย แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ